ที่เกิดในวันอังคารนะครับ การงานอาจจะต้อง มีเรื่องที่ต้องขบคิดวางแผนแก้ไข แก้ไขปัญหาอุปสรรค หรือว่า แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ถือว่าหนักเหมือนกัน จะมีความเครียดค่อนข้างสูงวันนี้ จะในเรื่องของการวางแผนและการใช้ความคิดครับ แต่คนที่วางแผนอยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะ มีความรอบคอบ มีความรัดกุม แล้วก็จะพบกับความสำเร็จได้ งานที่ต้องใช้ความรอบคอบ หรืองานที่ต้องตรวจสอบ พวกนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่สำเร็จดีครับ เรื่องของการเงินต้องบอกมีโชคมีลาภการเงินเข้ามาเรื่อยๆสบายๆครับมีโชคลาภหลายช่องทางทั้งเรื่องของการทำมาหากินการค้าขายหรือว่าได้โชคลาภลาภลอยก็ได้เหมือนกันครับเรื่องของความรักให้ระวังความขัดแย้งกับคนรักคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะครับอาจจะมีปัญหาในเชิง ไม่เข้าใจกันหรือว่าเข้าใจผิดกันก็ได้เหมือนกันนะฮะ